สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ น้องเขาหลับน่ารักไหมครับ ถึงเวลา ถึงเวลาเขานอนหลับแล้วครับ ช่วงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ยุพร จันทวงศ์ สวัสดีครับ พี่ทูยู ฮ่า คุณยายของสมศรี ยังไม่ตื่นมั้งครับ หรือว่านอนเที่ยงอีกแล้วครับ พอดีตื่นมา เขาก็หลับแล้ว เวลาตื่นเวลานอนมันไม่ตรงกันครับ <laughs> เลยไม่ค่อยได้ถ่าย สวัสดีครับ ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังครับ น่ารักมาก ขอบคุณมากครับ ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังครับเนี่ย ดูนอนก็ต้องเปิดพัดลมให้เขาครับ สองเครื่อง คุณปู่แกะเมล็ดทานตะวันรอรอน้องตื่นแล้วครับ แต่หลานแต่หลานเขายังหลับเลย ยังไม่ตื่น ตื่นมาคงมากินด้วยกัน พี่สิริ อ๋อไม่ไม่เจอนานครับ น่ารักจังเลยหนุ่มน้อย <laughs> ขอบคุณมากครับ พี่นิพาหลับสบายเลยเด็กขวดวันนี้ตื่นสายเหรอ อ๋อ เขาตื่นเช้าครับ เขาจะตื่นชอบตื่นสี่โมงห้าโมงเย็นห้าโมงเช้า แล้วเขาก็ง่วง แต่ผมก็ เวลาที่เขาตื่นเป็นเวลาที่ผมนอนนะครับ ก็เลยว่า ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ สวัสดีค่ะคุณพ่อขวด <laughs> ตื่น ขอบคุณมากครับพี่ซานนท์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณพ่อและน้องติดขวดคิดถึงนะคะ ขอบคุณมากครับพี่แดง พี่สุภาพรน้องน่ารัก <laughs> ขอบคุณมากครับ สงสัยเล็บมือเขาอะเล็บเขายาวแล้ว เล็บเขายาว แม่สิเอาถุง <laughs> แม่สิเอาถุงมาใส่ลิงน้อยรักไหมไทย ฮ่าเอาได้เหรอครับ เอาแม่สมศรี สวัสดีเด็กติดขวด พี่จู สวัสดีครับคุณพ่อลูกชายนอนน่ารักเชียว ง่วงแล้ว อติ พี่อติพร เหมือนแม่บุญ น้องนอนน่ารักจังเลยค่ะ นั่นคุณยายสมศรีมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่มุก ขอบคุณนะคะที่โทรมาบอก <laughs> โอ้มีโทรบอกกันด้วยแล้วเนี่ย ก็ทานบะหมี่มาม่าตั้งแต่ตีสามแล้วครับ ตอนเลิกงานมา ก็กินไป แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่หิวเท่าไหร่ครับ พอดีผมตื่นมาก็ พอดีเห็นน้องเขาหลับ ก็เลยไลฟ์สดให้ดูครับ น้องก็นอนเหมือนเหมือนเด็กนั่นแหละครับ ก็นานอยู่นะ ถ้าไม่มีอะไรมารบกวนเขาก็จะนอนถึงหนึ่งชั่วโมงเลยแหละ เหมือนเหมือนคนเป๊ะเลยครับ พี่มุกไม่บอกน้องไม่รู้นะ เนี่ย <laughs> แม่สมศรีชอบพลาดนะครับ คุณพ่อก็พักผ่อนมากๆนะครับ รักษาสุขภาพด้วย ขอบคุณมากครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนนอนน้อยแล้วก็ชอบเหมือนเป็นหวัดอะ มันจะเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า ฟังเสียงก็แหบๆแล้วอะ พี่โสภา สบายดีค่ะ ครอบครัวน้องติดขวดเวลาเขาหลับเขาหลับลึกจริงสะกิดยังไงก็ไม่ตื่นเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งนะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ แต่ก็ไม่อยากกวนเขาเท่าไหร่ รบกวนไป ใช่แล้วครับ น่าจะภูมิแพ้ขึ้น ไม่หายสักทีเลย เหมือนเป็นหวัดตลอดอะ ต้องพึ่งยาดมเลยทุกวัน เล่นอะไรนิ้วโดน ว่าจะใส่ชุดให้ แต่ว่าอากาศมันร้อนนะครับ ยังต้องได้เปิดพัดลมเลย สวัสดีค่ะคุณพ่อป้าจันรักน้องติดขวดค่ะขอบคุณมากครับ พ่อน้องขวดสบายดีนะ มีนักท่องเที่ยวไปลาวเยอะ วันหยุดพ่อคงเหนื่อยขึ้น ก็ เหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยที่ขอตัวอาบน้ำก่อนนะ ไปงานศพเพื่อนวันนี้เผาศพเพื่อนเดี๋ยว ค่อยกลับมาดูย้อนหลังได้ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ สบายดีครับพี่อาลี สวัสดีค่ะ ที่น่ารักคิดถึงจังเลย <laughs> ใจก็อยากจะดูจนจบนะ แต่ไม่มีเวลาขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ดูย้อนหลังได้ครับ มีมีสะดุ้งด้วย มีสะดุ้งด้วย พ่อเลี้ยงน้อยทำงานเยอะ ถ้าเป็นแบบนี้จะทำให้แกเร็วเด้อ ก็มันจำเป็นแล้วล่ะครับ มัน มันได้เดินมาแล้ว <laughs> มันกลับไม่ได้แล้วล่ะ เมื่อวานใครแอบแต่งหน้าน้อง <laughs> คุณยายครับ นี่เวลานอนของหนูใช่ไหมลูก นอนนิ่งเลย ใช่แล้วครับ เวลานี้เขาจะนอนแต่ผมจะตื่นมาครับ แล้วผมจะนอน เมื่อคืนก็นอนอยู่ห้าโมงเช้านะ กว่าจะหลับอะห้าโมงเช้า ห้าโมงเช้าน้องน้องตื่นแล้ว มันเวลาไม่ตรงกันครับ ใช่ไหมเนี่ย ฮะ ขอบคุณมากครับพี่แดงที่เข้ารับชมนะครับ น้องนอนเหมือนคนเลย <laughs> เหมือนจริงครับ จับจับให้มาบุตรหนึ่ง มือมืออย่าบัง เออ จับ หลับครับ มาแล้วเด็กน้อยคอย เสียหลายวันคิดถึงจัง <laughs> ขอบคุณมากครับ คงจะได้ไปกอดน้องนะแม่สมศรี วันนี้เรา นอน นอนนะ พูดแรงไม่ได้ครับ เขาจะสะดุ้ง เอาตื่นซะงั้น ว่าจะมารีวิวกางเกงสักหน่อย กางเกงตัวแรก <laughs> หนึ่งที่ยายเย็บให้นะครับ ผมก็จะไปหาทานข้าวแล้ว ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวที่สาม มีเยอะอยู่นะครับ ยายก็ยัง ยัง แต่ว่าไม่ได้ใส่เพราะว่าอากาศช่วงนี้มันร้อนครับ หลายตัวก็ใช้นานอยู่เหมือนกัน ตากแดดอะไร ก็สีก็จะถลอก ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่สักทีเลย คงถึงเวลาที่ผมต้อง <laughs> ไปหาทานข้าวแล้วล่ะ มาดูนะครับ ตัวนี้ก็นานแล้วล่ะ ไม่ได้ใส่ ตั้งแต่ช่วงอากาศหนาวอ่ะ เพราะผ้ามันจะหนาว ดูสิครับ มากินกับปู่แล้วเนี่ย <laughs> ไปเอาขวดแล้ว จะไปไขอะไรน่ะ
เวทลูกเวท
เวทเดอร์
ลง ลงมา
ลงมาไว้
ลงมา ลงมาลงมา ลง
ครับ <laughs> อยู่กับปู่ตลอดครับ กินเมล็ดเมล็ดทานตะวัน
นี่นี่เออกินนมซะนั่งลงนั่งกินยกขึ้นยกตัวนมขึ้นแล้ว
<laughs>
เออเหี้ยหมด
แล้วก็มาบ่นว่าไม่มีใครดู <laughs> ฮ่าตื่นมาก็หาของกินเลย อยู่ก่อนอย่าฟ้าไปครับ ผมหิวข้าวอยู่ครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วล่ะ เห็นแล้วคิดถึง คนอื่นเขาไลฟ์สดเป็นชั่วโมง ตัวเองสิบห้านาทีก็จะไปแล้ว <laughs> ปู่กินอะไรหนูกินด้วย สวัสดีค่ะเจ้าตัวเล็กและทุกคนนะขอบคุณมากครับ สวัสดีสบายดีครับ สวัสดีเด็กขวดน่ารัก ขึ้นทุกวันเลยโตเป็นหนุ่มแล้วอย่ากวนพ่อนะคะ <laughs> ครับนั่นไงไปไปเอาขวดนมกินแล้วแหละ สบายดีจ้าเด็กน้อยและพ่อสวัสดีครับ คุณปู่น่ารักช่วย <laughs> เลี้ยงหลาน ก็ปู่ก็แก่แล้วเนาะไม่ได้ไปทางไหนแล้ว ก็ต้องดูดูช่วยผมเวลาที่ผมไปทำงานอะบางวันผมวันหยุดผมก็จะอยู่กับเขาเยอะๆได้นอนด้วยอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมไปทำงานก็นอนกับคุณปู่บางทีก็หลานบ้างแล้วก็ยายด้วยยิ่งโตยิ่งน่ารักขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่หนิงออนออนยาพี่ออนยาถ้างั้นรอไลฟ์ตีสามตีสี่ก็ได้จ้ะขอให้ได้ดูเวลาไหนก็ได้ผมเคยไลฟ์แล้วครับตอนผมเลิกงานมาตีสามเลิกงานมาตีสามเนาะไม่มีใครดูมีแม่แม่สมศรีดูพอดีแม่สมศรีเขาพอดีตื่นผมก็ยังไม่ได้นอนถ้ากินนมเท่ๆสุดเลย <laughs> ให้มากินนี่ไหม ไปมากินตะเวนก่อนไหม มาเร็ว
กินนม
อยากกินนมนอนอีกแล้ว
เออ
นั่นไง งั้นก็คงจบเท่านี้นะครับ นี่ก็คือเสื้อผ้าเขา ผมก็จะไปหาทานข้าวแล้วล่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ไหนเลย
เอฟ ซี ที่
ไหน
ที่ดูนะครับ
เอาละ เอามา วันละมา
ยังไงก็ อย่าลืมกันนะครับ <laughs> นานๆทีจะไลฟ์สดไม่ไปนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ นานๆลงทีครับ เพราะว่าผมก็ยุ่งๆหน่อยด้วย ยังไงก็ ห้ามลืมกันนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกคนที่ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงก็ไปทานนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้